โอเคมาใหม่อีกแล้วอีกรอบหนึ่งกูหลับละ เออตื่นละ วันนี้ร้องเพลงอะไรคำนำสไตล์ อ๋ออ๋อได้ละ แหมไปก่อนเลยนะเพลงเนี้ย
จุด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 โอปะกังข้างใต้ โอปะกังข้างใต้
ดำน้ำเลย
กังน้องต่อย
นาฬิกานา เจอจ้ะกาแฟมันอร่อยมันไม่อยู่ในโลกนี้ผม เนื้อมะม่วงมะม่วงมันไม่อร่อยบนโลกใบนี้มันไม่อร่อยจริงๆเพราะว่ามันเป็นคนนินจา
โอ้โห
ไอตัวนี้นะ
เรือมีมาจะทำยังไงดีจะอยู่บนเรือก็คงไม่ตายอยู่บนเรือนี่นะ
อะไรไม่รู้เจอตอนหน้าเดินตัวหน้า ไอตัวนี้นะเฮ อาเป็นชาว ปากาละลังแดงเป็นโหล แดงเป็นโหล
กินโล ลืมซื้ออัพลืมซื้อยามอง
อยู่ไม่ได้โม่ น้อง
เขาจริงโจ คืนนี้มี มีเฮ
กูได้15 คอมโบ
โอปะกังน้องสไตล์
โอปะแดง
กังน้องสไตล์ กังน้องสไตล์โอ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 ปะกังน้องสไตล์เอเซ็กซี่เรเด โอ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 
น้ำตายเย้
เอ เซ็กซี่เรเดโอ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 ปะกังน้องสไตล์ เอ เซ็กซี่เรเดโอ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 เยเอเอเยเยเย
ทุกคนกินกันกินกันดูแจกมะม่วงที่ดัง
จะเป็นมะม่วงตาย ไม่ชอบตอนนี้คงไม่รู้เรื่องนะตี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 มันกัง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 นำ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 ตาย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 
บางคนบอกว่า
ติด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  สารน้ำเต้ รอบ
เทวดาตนลงมาพูดว่า
สารน้ำเต้
คนสมัยนี้ชอบพูดว่า
ติดติดติด สารน้ำเต้ดูสามล้อเลย
แดกกว่าซาทู ทองเป็นโล ทองเป็นโล อาเจนี่
แบบก็ปวดคอ เลยอีนี่
การดำน้ำเป็นสิ่งที่ดีครับแดงนาปลาทูนาบา เย็ดเย็ด
Sexy lady
อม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 กับคำนั้น
Sexy lady โอ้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 เอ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 
ตีนมนม
ตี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 
บาบาบาเบ
บาเบ บาเบบาเบบาบี้
อาเบอาเบอาเบตี
ตีนม ขึ้นรถจะตีนม อาเบบาเบบาเบตีนมจมนมตายนมตาย
โอบ
ปากตั้งนมสตอยเอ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  Sexy lady โอ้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 ปากตั้งนมสตอยเอ Sexy lady โอ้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 เอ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 
โอปากกำแดก
โอ้ปากตั้งนมสตอย
มึงดูคะแนนดิ
โอ้แพ้แค่800เองครับ
มึงดูความดำน้ำดิบอกผู้ชมฮะเนี่ยเพลงเนี้ยไม่จำเป็นต้องร้องดีอะครับ แค่นี้มึงก็รอดแล้ว
เอาแค่จังหวะมาร้องก็ได้แล้วครับเอ้ยเชี่ยตังกูสาร้องมึงอย่าเก็บมึงอย่ายุ่งไอ้เชี่ยปัด
อะไรตังไหน
ไอ้ทำไมเดินไม่ได้วะ
ตังไหนไม่เห็นมี
ไม่มีเชี่ยอะไรมึงเดินเก็บใหญ่เลยอะ
ไหนตรงไหนไม่มีไม่เห็น
กูไม่ได้
ตรงไหนวะ
หมดแล้วหายไปแล้ว
เอาเหรอ โอเคเพลงหน้าเป็นเพลงอะไรแต่เพลงนี้ขอบอกว่าดำน้ำเก่งมากพวกเรา อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับหนูหนูพี่พี่น้องๆ พ่อพ่อแม่แม่ ปู่ย่าตายายพี่น้องนาอา
เฮ้ยต่อไปมันเป็นโหมดไอ้นี่มาโหมด dance
โอเคต่อไปเป็นโหมด dance ครับรับชมกันได้ที่
เพลงคิดฮอนครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาหน้าค่อยมาดู